แม่คะ
ล้าน
เอาคือบางหนึ่งนี่แน่
ล่างเปอร์เซ็นต์ตี
ค่ะ
ล่าง
ล้านเปอร์เซ็นต์บน 7
อีหยังมาล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้
ก็เจ็ดนั่นตัว
7มาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
จ้า
อืม
วันนี้เขียนมาอีกแล้วบ่แม่
เอามาเฮ้ยสิเป็นครั้งสุดท้ายบุ
บ่
เจ็ดน่ะ
เขียนงวดนี่สิมาเป็นครั้งสุดท้าย
ผู้ใดก็ว่าบุโอ้ย เรียกเจ้าคือมาแห้งแต่เจ็ดเขาอยู่แล้วยายนะ
บ่
ก็เจ้าก็ว่าแต่นี่ พวกใน FC อยู่กรุงเทพกรุงไทยก็เจ้าก็โทรมา
75 ก็อย่าลืม 15เพราะ7กับ1 ตัวเดียวกัน
ยาย
คันเจ็ดมานี่ครับคุณยาย
เออ
ซื้อโลด47ตัวเดียวพ่อ
แน่
คันเจ็ดมา
นี่เด็เขาไม่นั่งกับ 74 ค่ะ
แต่ว่าสูตรข่อยเป็นซี่
วงกลมไปที่ 74
ว่า เว้ากัน
สูตรข่อยนี่ว่าซื้อคัน7มานี่
อืม
7สิมาคู่หนึ่ง
ข่อยจะมาเฮ็ดหน้า
อืม
กับคู่ศูนย์ว่าบ่เฮ็ดเมีย
อืม
คือบ่มาวะ
บ่7มันมีโอกาสมาอยู่คัน7 มานี่สิมาคู่ศูนย์กับคู่หนึ่งเปลี่ยนสั้นเด้
มา 77แม่นบ่ เดี๋ยวเบิ่งดู
7มี 74 75 77
บ่มีบ่มีบ่มี
คันเจียงไหลคือบ่ปล่อยเอาเองล้วนลางคนเขาเจ้า
78
เอา
คอมเมนต์มา
เย้ย
คือบ่ปล่อยเอาเองล้วนมาสัมภาษณ์ยายนางเฮ็ดหยังว่าซั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลขวันพุธ7ใช่ไหม
ครับ
7 70 72 74 76
ใช่ล่ะ7 นั่น นั่นเห็นบ่70เห็นบ่
เนี่ยคือว่าบ่มี72ซั่นนะ
บ่ในหันมันมีอยู่แต่ว่าอยู่นี่มันติดดับ
72 บ่มา
อ๋อ
มันบ่มา 7 72รับ
โอ้เพิ่นเขาสุดเขา
ก็ฟังแต่นิมนต์พระมาสวดแล้วก็ยังว่าเมื่อคืนนี่
อ๋อเขาสวดไปเรียบร้อยแล้วเนาะครับผม
เมื่อแรงวัน
นี่นั่งนั่นมันรู้ โอ้ยเนาะล่ะเอ้ยแม่ก็อาศัยหมู่เจ้าเนาะ
ค่ะ
บ่มีแนวกินลูกหมาลูกแมวก็ คือเก่าเนาะ
เอาบัดนี้
ขอบคุณหลายๆเด้อ
สำหรับงวดนี้มั่นใจหลายปานใดแม่
มันใจล้านเปอร์เซ็นต์บ่มากก็ตามบ่มางวดหน้าค่อยเอาใหม่
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์บ่มากก็ตามเอ๊ะเว้าแนวใดเนาะนี่ข่อยก็สับสนแต่เนาะ
เอาก็วางสิตัวเนาะ
มั่นใจก็ส่วนมั่นใจส่วนสิมาบ่มาก็อีกเรื่องหนึ่งประมาณนั้น
เออแม่
บ่
ครับ เอาก็แม่นความยายนางนี่ล่ะ
เอาถือแม่บัดนี้มัน
กัน
มั่นใจอยู่
ค่อยสมบทบาท
เอา
ถือรถบ่ครับเอาถือก็ดีคือกันเอาคุณยายถือขึ้นมารถเอา
ถือรถเอา ถือเลยครับถือโชว์ตัวผลงานเจ้าของเอา
เอาสนะเอาเด้
เอา
โอ้ยก็ถือโอ้ยจะแม่นถือแบนเนาะ
อค่ะเด้อ เอาตั้งจังไหน
ตั้ง
ตั้งเฮ็ดให้มันตั้งๆนะ
ขออนุญาตนะคะคุณแม่จับทาบอกอย่างนี้นะคะคุณแม่ขอโทษนะคะคุณแม่
สั่นตัว สั่นตัว
จ้า
จับแบบไหน
ว่าซั่น
โอ้ปากกาสีนี่บ่ได้เรื่องนะ
โอ้คือเฮ็ดให้เราจังสั่นแท้
อ่ะบ่ขึ้น
ปากกาสีนี่บ่ได้เรื่องเลย
ขยายให้ได้เด้อ
จ้า
ร่ำรวยร่ำรวยเด้
เอาถือนิ่งๆเด้อครับคุณยายเด้
อรวยรวยทุกหน้าทุกตาเด้อได้มาสร้างวัดสร้างศาลาซอยแม่เด้อทุกๆคนเด้
อ เนี่ยๆ
ครับผม
อ
คุณยายถือนิ่งๆแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ
จ้าเอา
เพราะว่าเล็งกล้องใส่แล้วนะ
มีการเปลี่ยนแปลงแล้วครับพ่อพี่น้องครับตัด72ออกเพราะว่าเมื่อคืนนี่เฮ็ด ทำพิธีสวดอภิธรรมไปเรียบร้อยเปลี่ยนเป็น78ครับสำหรับเคสนี้ครับ มาเปลี่ยนเป็น78ที่จริงแล้ว ก็คือเลขบ่ตรงกันเขียนสองคนนะเลขบ่ตรงกันที่จริงก็ยังเป็นคงเดิมคือเลขตัวเก่านั่นล่ะ คือเขียนคนละเทียบัดนี้ก็เลย ผู้หนึงเขียน72ผู้หนึงเขียน 78นะ
8
กระดาษใบนี้ มันบ่มี78ก็เลยได้มาเขียนซ้ำใหม่นะที่จริงก็ยังเลขคงเดิมตัวเก่าหั่นล่ะ
ครับ
ตัวเน้นล่างก็อยู่94กับ98ตัวรอง
98 ตัวร่องครับ98ตัวร่อง
ส่วนบน ฟันนี่ก็คือ574เนาะ
เอาเก็ตก่อนได้ไหม
ฮะ
เก็ตมาล้านเปอร์เซ็นต์เว้าให้พี่ฟังนำเนี่ย้
โอ ยังว่าสรุปอยู่นี่
ฮะ
ยังว่าสรุปเว้าสู่ฟังเสียนี่
เอา
เดี๋ยวก็สิสรุปมันเวลายังบ่ได้เอาสรุป
เอา เอาสัตว์สรุปกัน
โทรมายายอารมณ์ดี <laughs> ยายนางอารมณ์ดี
เอาสรุปซะนะ วันนี้ก็สิสรุปยายนางล้านเปอร์เซ็นต์งวดวันที่16พฤษภาคมม่วย พฤศจิกายนส่วนตัว2565โอ้ยเสียกลับขึ้นไปซื้อเดือนเก่าอีกแล้วเนาะว่าซั่น FC ว่า เอา ยายนางเด่นให้งวดนี้ก็คือเด่น7มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับได้ฉายายายนางล้านเปอร์เซ็นต์มานี่ย้อนว่าเลขวิ่งแล้วดิ
ครับ
ฉายายายนางล้านเปอร์เซ็นต์มาจากไหนมาจากเลขวิ่ง เลขวิ่งไม่เคยผิดตั้งแต่หลายปีมากครับผม
อย่าว่าหลายปีได้
ตั้งแต่สมัยไปรบอยู่เวียดนามยังเข่าอยู่
ยาย
เลขวิ่งแล้ว แต่ว่า สมัยเวียดนามคือวิ่งหนีระเบิด ช่วงนั้น อ้าวบน เด่น7มาล้านเปอร์เซ็นต์สำหรับข้อวิ่งข้อแลนครับ ส่วนล่องคือล่อง4 จับคู่บนคือ574นะครับเป็นตัวเด่นนะครับ
อะไรคะ ลูกสาว
ส่วนตัวร่องกับ074อันนี้ก็เป็นในชุด3ตัวนะครับส่วนชุด2ตัวก็
โอ้มีอีหลีตัวนายนี่
ครับ
แม่นบ่
49 4994ตรงกับโอ้
4994ต้องกลับเด้
9449ตัวเด่นเนี่ย บ่ต้องกลับยายนางกลับให้เรียบร้อย
เย้ยเออโอเค
<laughs>
ว่า
94กะ สรุปว่าเอาแล้วแต่ FC มักโลดไป
ครับ
แม่นแม่นแม่น
เนาะอยากกลับก็กลับครับผมลางคนบ่มัก ตัวใดอยู่หลักหน่วยก็สลับเอาโลด
มือ
ตามใจมักโลด
ห้องสิเป็นหวัดตอนนี้หมุนกล้องนำกระดาษ
<laughs> แงกบ่เศร้า
แยกบ่เศร้าอยู่ไร
ติ <laughs> เอาเศร้าแงกแล้วบัดเอา
<laughs>
กะอย่าเครียดนะครับอย่าซีเรียสเด้อพ่อพี่น้องเพราะว่า
อ้อล่ะ
กะซ้ำแม่ผู้นึงมาหากะเว้าหัวนัวม่วนกันไปเด้อ
เอากะว่ายายนางอารมณ์ดี ยังว่าเนาะ
ครับ
มากะเว้าหัวนัวม่วนกันไปตามภาษาคนลึงคนแก่น
แม่น
ฉะนั้นแล้วก็ เว้าม่วนเว้าซื่นกันไปซื่อแหละที่จริงแล้วตัวเลขที่คุณยายนางเนี่ย เข้ามาต่อกันหลายงวดงวดวังหนึงนี่เข้าแต่วิ่งเนาะ
ครับ
มีหลุดงวดวังหนึงแต่ว่าคุณยายนางวางสิ
สองเท่านี้
หืม
คันได้หลุดแล้วเนี่ยอย่าติ่งคิง
ครับ
ระวังให้ดีงวดสิมาซึ่งก็คืองวดนี้ล่ะงวดวังหนึงหลุดจับคู่เด้
จับคู่หลุดครับ
งวดนี้นะ ช่วงต้นช่วงต่องวดตอนคุณยายนางบอกว่างวดนี้มันใจหลาย
แมน แมน
2 ล้าน%
โอเค
เกียบเป็น
เดี๋ยวนายอันนี้นี่แม่ปล่อยเลขอันลักไปนี่ขั้นเพิ่นมักตัวใดให้เอาใส่เอานี่นะ
เนี่ย
บ่ผู้เพิ่นมักเพิ่นผู้มันผู้เพิ่นมักแหม นี่
ว่า
6 7 8นี่หาใส่เอาขั้นบ่มักเลขยายนางแหม
โอ้
คือให้เลขรักไปพร้อมประมาณนี้
โอ้ให้เลขรักไปนำ
เออให้เลขรักไปนำคันมักหกเอาหยังใส่หยังใส่ประมาณนี้
อืม
มักตัวใดแต่ก็ตัวใดแต่ว่าอันนี้นะ
อืม
เนาะ
อืมเอาเว้าเอาโลดเด้อหม่องนี้ผมบ่รับผิดชอบเด้อครับ FC ครับ
เอาหันลาแม่ก็ให้ความกระจ่างกับผู้
บ่
ที่เพิ่นมักเล่นมักวิ่งเนาะ
บ่
เพิ่นก็โทรมาเพิ่นก็โทรมาแต่ที่นายเอ้ยโทรศัพท์นะ
อืม อืม
สาดบ่ใช้เราผู้เสียวอันนั่นไม่แม่นะ
อืม
power bank บ่ครับยังบ่ทันได้ไปซื้ออยู่คุณยาย
จ้า เย้ย
อืม
เดี๋ยวเขาได้เขาอุดรก่อนสิซื้อมาให้จักอันดอก
เดี๋ยวซื้อมาให้
ถือเลขงวดนี่
ครับ
ดอก
ล่ะเนาะฮะ
เดี๋ยวให้ใจบุญสั่งก็ได้ใจบุญสั่ง
เลขยายนางน่ะเข้าแล้วใจบุญฝันเกี่ยว
ทางไปรษณีย์ก็ได้
เอาอีนี่ฟันจังได้อีดีเนาะ
บ่แม่นมีอยู่
เออห้วยคือวางซั่น
นี่เนาะมัน ชั่วเดียว
คือว่าอีนี่
ฝันดีก็ว่าซั่นเนี่ยลงโลดให้กันบาดเอา
เอาจังว่า
เออเดี๋ยวเบิ่งอันนั้นน่ะอันมื้อนี้น่ะแม่ว่าสิไปกินตำบักหุ่งบ่อนหัน
อยู่ไส
บ่อนอันต้นโพแม่ได้ไปถามว่า อีนางใจบุญมาบ่มาแล้วก็มาเบิ่งหนังเขาเมียแล้วมีแนวกินบ่บ่มาแน่เขามาตำบักหุ่งหน้าเฉย
อืม เมื่อใดแต่เหิง
มื้อนี่ล่ะไปแล้วก็มาก่อน
บ่
โอ้
เจ้ามานี่
คุณยายนางมาจากภูมิกกโพ
ตา
โอ้ไปภูมิกกโพซะบ่
เออเอาเขาตัวข่อยเนาะ
ตัวอิหยัง
ตัวว่ามีหมอลำซิ่งข่อยเลยสิไปถ่ายรูปอมบ้าวหมอลำ
โอ้ก็เลยไป
ผู้ใด
จ้า
ว่ามีหมอลำจริง
โอ้ยจักว่า
เวลามื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นล่ะ
เมื่อคืนนี่มีหนังอันนู่นนั่นนี่เขาว่ามื้อนี้มีหมอลำซิ่ง
มี เมื่อคืนมีหนังอีหลี
มื้อนี้ไอ้แพทย์มันมาบ่มันมาแต่เมื่อคืนนี่ฝนตกเขาก็ได้เมีย
ครับ
แม่ก็ได้ไปบัดนี้เห็นยายหลวงกับบักรุ่นอยู่หั่น
อืม
ค่ะ
อัน มีคนสองสามคนมาแต่บ้านนา
ผมกินไปเขาให้ท่านได้ต่ำไป่
ยัง บ ทันได้ต่ำยายนั่นนอนท่านตื่น
บ่
เออจักหน้อยแม่ก็สิกินแม่ซื้ออันนั่นมาอยู่ต้มเส้นกับ
อืม โอ
ให้คุณยายนางไปกิ้นข้าวตัวบัดนี้
เออซื้อธูปซื้อเทียนมากับมื้ออื่นน่ะเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อเงินไหลนองทองไหลมาเด้อจ้าเด้อทุกคนทุกคน
ฮะ ครับผมครับ ครับครับผม ครับผ ม
คอยร่ำคอยรวยมาสร้างซอยกันเด้อค่ะเด้อจ้
อ่า
สาธุสาธ
า
ครับผม
สวัสดีจ้า
ุ
สาธุอ่ะ
สาธุสาธุ
ก็ให้ยายนางร่ำๆรวยๆคือกัน
จ้า
เออ
อันนี้น่ะ
มันสิได้มีแนวมาเกี่ย